เฮ้ยเฮียตีอย่างนี้มันเห็นแก่ตัว
เอ้าก็บอกจะให้ผมไม่ใช่บอ
เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
เอ้า เฮ้ย
เฮียตีอย่างนี้มันเห็นแก่ตัว
เฮ้ย
แน่
มันไม่ใช่อ่ะผมเหลืออะไรอ่ะ
ก็คุณบอกจะให้ผมเองอ่ะโอ้
เศร้า สูเป็นหยัง
ไอ้ มันไม่ใช่ไอ้เก่งมา
ฮะ
อะไร เดี๋ยวมันเป็นอะไรกัน
กูไปซื้อลอตเตอรี่มานี่ลอตเตอรี่ของกูนี่
เออ
เออ
กูถามเขาว่ามันได้เท่าไหร่นี่ใบเนี่ยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็6 ล้านไง
ก็6 ล้านอ่ะเขาจะเอารถเอาบ้านกูบอกว่าจะให้เขาเนี่ยเขาจะเอารถเอาบ้านเนี่ย
ไม่
แล้วกูจะเหลืออะไรครอบครัวกูก็มี
กูถามว่ามันถูกยัง
ฮะ เย้เฮียตีตัวนี่
อ้าวมันใส่อีก
สบายดีไหมนี่ไม่เจอนานเลยนี่
สบายแล้ว
โอ้เศรษฐกิจมันแย่นะผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยนี่
ทำไมอ่ะ
โอ้ยุคนี้เนาะยุคโควิดอ่ะผมตกงานมา2 ปีแล้วนี่
ตกงาน แล้วเข้าโรงพยาบาลไม่ตกงาน
พาม เย้ เป็นคนตลกเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> ใช่ แต่ไม่ตลอดนะ
ใช่ไหม
ใช่
นี่
สวัสดี
ไอผมไม่เคยเนี่ยผมอยากจะถามเนี่ยผมซื้อลอตเตอรี่มานี่ซื้อมาใบหนึ่งแต่ก่อนผมไม่เล่นนะผมไม่เล่นหวยเลยนะ
เหรอ
ผมไม่ชอบมันเป็นการพนันอ่ะแล้วผมซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งเนี่ยมันให้เท่าไหร่นี่ ฮะ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็
ใช่
6 ล้านกว่าแล้ว
6 ล้านเลยนะ
6 ล้านเลย
อู้ทำไมอู้ถ้าผมถูกนี่โชคดีเนี่ยถ้าผมถูกลอตเตอรี่นะใบนี้นะ
ครับ
ผมจะแบ่งให้เฮียตีใช้เนี่ย
เฮ้ยจริงวะ
จริง
อู้ใจดีจังเลย
เฮียตีอยากได้อะไรบอกผมอ่ะ
ก็อยากได้รถอยากได้บ้านนั่นแล้วรถคันหรูๆป้ายแดงบ้านหลังใหญ่ๆเอาไว้ให้เมียอยู่หลายคน
ถูก6 ล้านรถมันคันเท่าไหร่
ก็ล้าน2 ล้านแล้ว
รถล้าน2 ล้านแล้วบ้านล่ะ
บ้านก็ไม่ต่ำกว่า3 ล้าน
3 ล้านเป็น5 ล้านแล้วผมจะเหลืออะไรอ่ะ
อ้าวก็บอก
ครอบครัวผมก็มีอ่ะเฮ้ยเฮียตีอย่างนี้มันเห็นแก่ตัว
เอ้าก็บอกจะให้ผมไม่ใช่บอเอ้า
เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
เฮียตีอย่างนี้มันเห็นแก่ตัว
เฮ้ย
แน่
มันไม่ใช่อ่ะผมเหลืออะไรอ่ะ
ก็คุณบอกจะให้ผมเองอ่ะโอ้
เศร้า สูเป็นหยัง
ไอ้ มันไม่ใช่ไอ้เก่งมา
ฮะ
อะไร เดี๋ยวมันเป็นอะไรกัน
กูไปซื้อลอตเตอรี่มานี่ลอตเตอรี่ของกูนี่
เออ
กูถามเขาว่ามันได้เท่าไหร่นี่ใบเนี่ยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก็6 ล้านไง
ก็6 ล้านอ่ะเขาจะเอารถเอาบ้านกูบอกว่าจะให้เขาเนี่ยเขาจะเอารถเอาบ้านเนี่ย
ไม่
แล้วกูจะเหลืออะไรครอบครัวกูก็มี
กูถามว่ามันถูกยัง
ก็รู้ว่ามันยังไม่ถูก
เอา
เอา
กูรู้ว่ามันยังไม่ถูก มึงเข้าข้างเขาบ่มึงหากินกับกูอยู่อ่ะ
เอาก็บอกจะให้เองอ่ะ
มันไม่ใช่ มึงเข้าข้างเขามึงก็ไปอยู่กับเขา
มันวันที่23อันนี้มันวันที่1เนี่ย
กูรู้มันยังไม่ออกแต่เขาไม่มีเหตุผลนะเขาทำน่าเกลียด
โอ้เกินไปหูนะ
ไม่ใช่
เอามา ขอกระดาษถูกออกคนเดียวแล้วไม่เหลือก็มันต้องเหลือ
แล้วผมจะเหลืออะไร
โอ้ยช่างมึงแล้ว
เอา
ไม่ไหว
เอาให้เมียทิ้งไปเลย
เอาไง
คุยอะไรกันเนี่ย
ฮะเอามาใส่อีก
ออกจากนาผมไปเดี๋ยวนี้
อุ้ย
เศรษฐีดูไบ
เอา
ขอโทษครับ
ก็มา
นาเขา
ขอโทษครับ
นาผมเลยนี่
ทิ้ง
อะไรวะ
เศรษฐีดูไบก็มา
เอาลอตเตอรี่มาไม่ต้องให้ไม่ให้แล้ว
ขอโทษครับขอโทษครับ
น่าเกลียด
เกินไปหัวหน้ามาใส่อีก
อากาศเริ่มหนาวแล้วจะให้ขึ้นนะ
อย่างวะ
ร้อนเลยเนี่ย